เร็วเข้าตอนนี้ได้เวลาจัดงานเทศกาลวันคริสต์มาสแล้วล่ะ
จะรีบไปไหนกันเนี่ยพี่ฝน
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนน่ะ
อยู่ในบ้านนี่ไงอ่ะ
อยู่ในบ้านเหรอ
ก็ต้องอยู่ในบ้านอยู่แล้ว
เร็วเข้าฉันรีบมากเลยนะขอบอก
จะรีบไปไหนล่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะเราจะต้องไปจัดขบวนพาเหรดวันคริสต์มาสนะ
ฮะพาเหรดวันคริสต์มาสอย่างนั้นเหรอ
ใช่ถูกต้องเลยเร็วหน่อยนะเดี๋ยวหมดเวลาพอดี
หมดเวลากี่โมง
หมดเวลาตอนไหนไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตอนนี้ตอนเช้าขบวนจัดพาเหรดเนี่ยนะน่าจะเป็นตอนเที่ยงคืน
เที่ยงคืนมีเวลาต้องเยอะแยะ
มีเวลาเยอะแยะที่ไหนเวลาไม่น่าจะพอ
ว่าไงพี่ฝน
เร็วเข้ารีบหน่อยวันเนี้ยนะเราจะต้องไปจัดขบวนพาเหรด
พี่เอกยืนรอมา2 ชั่วโมงแล้ว
ยืนรอ2 ชั่วโมงแล้วล่ะ
เป็นไงชุดเท่ดีใช่ป่ะ
ชุดเท่มากเลยไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าพี่เอกใส่ชุดนี้แล้วจะเท่ขนาดนี้นะ
ก็งั้นงั้นแหละพี่ฝน
โอ้โห นี่ชมจากใจจริงเลยนะขอบอก
แล้วเจ้าโบ้ไปไหนอะพี่เอก
จริงด้วยโบ้ไปไหนอ่ะ
โบ้บอกว่าจะไปเรียนตัดผมอะ
ไปเรียนตัดผมอย่างนั้นเหรอ
โบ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 
โบตอนนี้ยังไม่ต้องไปเรียนตัดผมหรอกเพราะว่าวันนี้เราจะจ้องจัดงานเทศกาลวันคริสต์มาสก่อน
โบ
จัดขบวนพาเหรดเลยนะ
โบ
เดี๋ยวก่อนนะโบหมายความว่าไงนะปุ๊กปิ๊ก
โบบอกว่าจัดขบวนพาเหรดเลยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วที่สำคัญเดี๋ยวฉันหาหมวกให้กับนายก่อนก็แล้วกันหมวกใบนี้ได้หรือเปล่า
หมวกใบไหนอะพี่ฝน
หมวกใบนี้ไงใบสีฟ้าแสนสวย
เดี๋ยวก่อนนะ
น่ารักชะมัดเหรอ
โบมองไม่เห็นแล้วใบนี้ใหญ่เกินไป
เพราะฉะนั้นเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ใบนี้ได้หรือเปล่า
เอาใบเล็กๆหน่อย
นี่ไงใบนี้เลย
นี่ก็เล็กเกิน
เล็กเกินไปอย่างนั้นเหรอ
เล็กเกินไปแล้วนั่นหมวกอะไรหมวกเป็ดเหรอ
ใช่หมวกคุณเป็ดไงเพราะฉะนั้นไม่ได้การแล้วถ้าจะให้เข้ากับธีมวันคริสต์มาสต้องใบนี้เหรอ
ใบไหนอะ
ใบนี้เลยหมวกซานต้าน่ารักจังล่ะ
เอาโบ้นายกลายเป็นซานตาคลอสแล้วนะ
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนนะ
อยู่ข้างหลังนี่ไงไม่เห็นฉันเหรอ
นี่ไงฉันจะต้องใส่หมวกให้กับนายด้วยเพราะฉะนั้นหมวกที่เข้ากับงานเทศกาลนี่เลยหมวกซานต้าอยู่นี่ไงอย่างเท่
ใส่หมวกซานต้าทำไมฉันเป็นแมว
นายก็จะได้เป็นคุณแมวของซานต้าไง
แบบนั้นนั่นเองแต่ว่าฉันไม่ลากเลื่อนหรอกนะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันจะพานายไปส่งของขวัญแต่เดี๋ยวก่อนเหมือนเราลืมอะไรไปบางอย่างเลยแฮะ
เราลืมอะไรอ่ะพี่ฝน
ลืมไปจัดขบวนพาเหรดไง
แล้วไปจัดที่ไหนอะขบวนพาเหรดเนี่ย
ตอนนี้เรายังจัดงานขบวนพาเหรดไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่มีอุปกรณ์
แล้วใครเป็นคนให้จัดขบวนพาเหรดเนี่ย
ก็อาจารย์มะเหมียวไงนั่นนั่นนั่นรถของคุณลุงไม่รู้งั้นหมายความว่าจะต้องไปหาอาจารย์มะเหมียวแน่นอนแหละ
มีอะไรเหรอครับ
คือว่าพวกเราพร้อมแล้วล่ะค่ะที่จะจัดงานเทศกาลวันคริสต์มาสนะคะ
อ๋อผมกำลังจะไปหาอาจารย์มะเหมียวอยู่พอดีเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นไปด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ
ขับไปเลยพี่ฝน
ไปเลยวันนี้เราจะต้องจัดขบวนพาเหรดแต่เดี๋ยวก่อนตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยพวกเรา
ตอนนี้ประมาณ 8:50 พี่ฝน
จะ9 โมงแล้วเหรอ
จะ9 โมงแล้ว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วอาจารย์มะเหมียวคะพวกเรามาแล้วค่ะ
อาจารย์มะเหมียวอยู่ด้านหน้าโรงละครครับ
อาจารย์มะเหมียวคะมาแล้วค่ะ
อาจารย์มะเหมียวครับพวกเรามาแล้วครับ
มาถึงแล้วล่ะครับมะเหมียวเดี๋ยวจะไม่ทันการนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้พวกเราจะต้องรีบจัดขบวนพาเหรดแล้วล่ะครับมะเหมียว
ตอนนี้รถบรรทุกแล้วก็รถที่ใช้ในการประดับตกแต่งมาแล้วนะครับ
รถบรรทุกเลยเหรอคะ
ใช่แล้วนะครับเราจองรถบรรทุกไว้เป็นขบวนนำนะครับ
สุดยอดไปเลยอาจารย์มะเหมียวมีรถบรรทุกมาจัดขบวนพาเหรดด้วย
แล้วพี่เอกหายไปไหนอ่ะ
พี่เอกกระโดดขึ้นรถมาเลยแล้วค่ะ
พี่เอกยังไม่ได้ลงไปไหนเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนโอ้ดีนะอยู่ในเกม
ใช่อยู่ในเกมแล้วเมื่อกี้พี่เอกหายไปได้ไงอ่ะ
พี่เอกหายไปไหนก็ไม่รู้หายตัว
หรือว่าชุดนี้จะทำให้เราหายตัวได้
จริงด้วยแฮะชุดมาใหม่นี่นา
หมายความว่าไงชุดมาใหม่
ชุดมาใหม่เขาอาจจะมีอุปกรณ์เสริมที่ทำให้พวกเราหายตัว
แล้วไหนอะรถนะรถ
รถอย่างนั้นเหรอ
ก็บอกว่ารถบรรทุกมาไม่ใช่เหรอ
รถบรรทุกมาแล้วอยู่ด้านหน้านี้เอง
นั่นไงรถบรรทุกมาจอดแล้วโห
ใช่รถบรรทุกมาจอดแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ ขอจัดอุปกรณ์อันนี้ก่อนก็แล้วกัน
ต้นคริสต์มาสเป็น100ต้นเลยพี่ฝน
ใช่ต้นคริสต์มาส100 ต้นที่อาจารย์มะเหมียวเขาบอกมาว่าให้พวกเรานะมาจัดประดับตกแต่ง
จัดแป๊บเดียวเสร็จแล้ว100ต้น
สวยจังล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ว่าไงเหรอปุ๊กปิ๊ก
รถบรรทุกอ่ะ
รถบรรทุกเหรออ๋อนี่ไงขบวนพาเหรดรถมาแล้วนายจัดกล่องของขวัญส่วนฉันจะช่วยจัดเขาเรียกว่าอะไรนะต้นคริสต์มาสบนรถบรรทุกกับพี่เอกปุ๊กปิ๊กแล้วก็โบก็แล้วกัน
ฉันอยู่เนี่ยนั่นเจ้าโบคนเดียวนี่นะ
<laughs> โบคนเดียวเหรอ
บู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 
เพราะฉะนั้นโบเดี๋ยวช่วยพี่เอกจัดแถวนี้แล้วก็ปุ๊กปิ๊กนายจัดขบวนรถเล็กๆ 2-3 คันด้านหลังก็แล้วกันนะ
โบช่วยส่งดาวให้พี่เอกหน่อย
นี่ไงดาวอยู่ในกล่องเต็มไปหมดแหละ
บูบูบู
ต่อไปเราก็จะต้องวางคุณสโนว์แมน
แล้วทำไมมีฉันคนเดียวที่มาจัดรถด้านหลังต้อง3คันเนี่ย
ก็ฉันไว้ใจนายไง
อ๋อไว้ใจฉันงั้นเหรอ
ใช่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันขอจัดรถบรรทุกต่อก็แล้วกันนะปุ๊กปิ๊ก
ได้เลยพี่ฝนตามสบายทางนี้ฉันจัดการเอง3คันแค่นั้นเอง
3 คันสุดยอดไปเลยรับผิดชอบไปเลย ต่อไปเราอาจจะต้องมีบางอย่างเพิ่มเติม ยกตัวอย่างเช่น
อะไรพี่ฝน
กล่องของขวัญ
กล่องของขวัญมีเป็นร้อยกล่องเลยนะเนี่ย
ใช่มีเป็นร้อยกล่องอาจารย์มะเหมียวบอกว่าจะต้องมีกล่องของขวัญเยอะๆหน่อย
มากล่องสีเขียวตรงนั้นอย่าเพิ่งเอาไปสิ
ทำไมอ่ะ
ฉันจะใช้อ่ะ
กล่องของขวัญด้านหลังมีอีกเยอะ นี่ไงใส่เข้าไปเยอะๆเลยแล้วก็จะต้องมีเครื่องดนตรีด้วยนะ
ทำไมรถคันนั้นถึงมีเครื่องดนตรีได้เนี่ย
ก็รถคันนี้เป็นรถขบวนนำไง
จริงด้วยสินะเป็นรถขบวนนำงั้นเหรอ
ใช่แล้วก็จะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะรองเท้า
พี่ฝนเอารองเท้ามาทำไมอ่ะ
รองเท้าซานต้าไง
ปกติเขาเป็นถุงเท้าไม่ใช่เหรอ
รองเท้าซานต้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่เราสามารถนั่งเป็นเก้าอี้ได้ด้วย
อ๋อตกลงเขาเป็นโซฟาเหรอเนี่ย
ใช่เป็นโซฟารูปแบบของรองเท้า
แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่อย่างสวยเลยนอกจากมีกล่องของขวัญเครื่องดนตรีต้องมีไฟประดับ
ไฟประดับพี่ฝนจะจัดแบบไหนอ่ะ
ไฟประดับเยอะๆหน่อย
จัดเยอะๆหน่อยคือจัดจากข้างล่างขึ้นข้างบนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่จัดเยอะๆหน่อยมีไฟเยอะๆมีกล่องของขวัญเยอะๆแต่เดี๋ยวก่อน หาไฟไม่เจอ
สปอตไลท์นี่ฉันติดไปเลยใช่เปล่า
ใช่ติดไปเลยนี่ฉันเจอแล้วรองเท้ามีไฟ
มีเท่าไหร่ฉันใส่ไปหมดเลยนะสปอตไลท์เนี่ย
ใส่ไปเยอะๆเลยฉันหารองเท้ามีไฟไม่เจอไปไหนแล้ว
รองเท้ามีไฟเลยแล้วพี่ฝนเลื่อนกลับ
เลยแล้วเหรอ
นั่นไง
ไหนอ่ะ
อย่าเลยดิ
หาไม่เจอ <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหาอย่างอื่นมาวางไว้ก่อนก็แล้วกันมีของประดับอย่างเยอะเลยฉันเลือกไม่ถูกเลยนะขอบอก
มีต้นคริสต์มาสด้วยนะพี่ฝน
ใช่มีต้นคริสต์มาสด้วย
แล้วต้นคริสต์มาสเอาไปวางตรงนั้นทำไมอ่ะ
วางต้นใหญ่ๆไงจะได้มองเห็นแต่ไกล
โหใหญ่มากเลยนะต้นคริสต์มาสต้นเนี้ย
ใช่จะต้องสูงๆด้วยแล้วก็จะต้องมีไฟประดับด้านบน
ดีนะเนี่ยที่เป็นรถบรรทุกอะเขาสามารถบรรทุกไปได้
นี่ไง รถขบวนพาเหรดใกล้จะสำเร็จแล้ว
เริ่มงานกี่โมงอะเนี่ย
เริ่มงานตอนเที่ยงคืน
ฉันจัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวก่อนนายยังไม่ได้ติดสปอตไลท์เลย
เดี๋ยวติดให้นี่ไงกำลังเอาขึ้นมาอยู่เนี่ย
เพราะฉะนั้นตอนนี้กล่องของขวัญยังไม่พอ
กล่องของขวัญไม่พอเหรอพี่ฝน
ใช่กล่องของขวัญไม่พอเดี๋ยวขอเพิ่มอีกนิดนึงก็แล้วกัน
โบนายทำของหล่นแล้วหยิบมาให้ฉันเร็วเข้า
นี่ไงกล่องของขวัญอย่างเยอะ
บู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 
โบอย่าลืมใส่ดาวประดับด้วยนะ
โบดาวประดับต้องใส่บนยอดไม่ได้ใส่ข้างล่าง
นี่ไงดาวประดับจะต้องวางไว้ด้านบนสุดเลยแล้วที่สำคัญเน่ คุณสโนว์แมนกล่องของขวัญพร้อมแล้วล่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะเริ่มงานได้สักทีเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะเหมือนลืมอะไรไปบางอย่าง
ลืมอะไรพี่ฝน
เราลืมการ์ดเชิญ
การ์ดเชิญเนี่ยนะ
ใช่ ลืมส่งการ์ดเชิญไม่ได้การแล้ว
แล้วไงต่อ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
หมายความว่าไงครับพี่สาวคนสวย
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงฉันได้บอกกับทุกคนแล้วแต่แบบว่าลืมใส่วันเข้าไปนะคะ
งั้นเราก็ต้องไปบอกอยู่ดีนี่ครับ
<laughs> ลืมใส่วันแล้วก็เวลาเข้าไปไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราไปช่วยกันชวนเพื่อนๆกันแล้วกันนะคะ
เริ่มจากที่ไหนก่อนดีเนี่ย
เริ่มต้นจากพาเพื่อนทุกคนไปดูรถขบวนพาเหรด
แต่ว่ารถขบวนพาเหรดของเราเนี่ย ยังไม่มีคนมายืนอยู่เลยนะ
ยังไม่มีใครมาช่วยขับรถเลยเพราะฉะนั้นไปตามเพื่อนก่อนดีกว่า
ถูกต้องเราต้องไปตามเพื่อนก่อนไปที่ไหนก่อนดีเนี่ย
น่าจะต้องไปที่โรงเรียน
ถูกต้องเลยเพราะว่าที่โรงเรียนเนี่ยมีคนอยู่เยอะที่สุด
ใช่แล้วก็มีคนสำคัญที่เป็นเพื่อนๆของเราเยอะมากเลย
แล้วจะเชิญทั้งหมดเลยเหรอพี่ฝน
ใช่เชิญทั้งหมดเชิญทุกคนแหละ
วันนี้จะเชิญหมดไหมเนี่ย
หมดแน่นอนรับรองได้แหละ
เราก็ให้เพื่อนโทรตามกันก็ได้นี่นา
ใช่เพราะฉะนั้นมาเร็วเข้าพี่สาวคะโบเราจะต้องไปชวนเพื่อนๆกันแล้วล่ะ
บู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 
ทางนี้เลยค่ะ
ไปไหนก่อนเนี่ย
ไปที่โรงเรียน
เชิญใครก่อนนะ
เชิญคุณลุงผอ.ก่อนเลยดีกว่า
สวัสดีครับได้ยินมานานแล้วล่ะครับ
คือว่าตอนนี้พวกเราจัดขบวนพาเหรดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปที่ขบวนพาเหรดกันนะทุกคน
แต่ว่าตอนนี้ต้องไปตามเพื่อนๆก่อนนะคะ
เขาคงเตรียมตัวกันเรียบร้อยแล้วล่ะผอ.ประกาศออกไมค์ไปเมื่อกี้ด้วย
เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วค่ะมากันครบทุกคนเลย
ใช่แล้วล่ะครับตอนนี้ผมก็โทรศัพท์ไปตามเพื่อนที่อยู่ห่างๆอีกเยอะเลยนะครับ
แล้วที่สำคัญนะคะเราจะต้องไปชวนคุณลุงที่เขาขายซูชิแล้วก็ขายขนมด้วยนะคะ
เชิญให้หมดทุกคนเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะเชิญได้หมดทุกคนเลยคุณลุงคะไปงานเทศกาลกันค่ะ
ได้เลยครับกำลังว่างอยู่พอดี
พี่สาวคะไปด้วยกันนะคะ
พี่สาวครับ ไปงานเทศกาลวันคริสต์มาสกันนะครับ
ได้เลยไม่ต้องเป็นห่วงค่ะงานนี้ฉันไปแน่นอน
คุณตำรวจครับไปงาน
ไปค่ะไปค่ะ
เทศกาลวันคริสต์มาสนะครับ
<laughs> นี่ไงเขาไปกันทุกคนอยู่แล้ว
อย่าลืมเชิญคุณหมอและคุณพยาบาลด้วยนะครับ
คุณหมอคะคุณหมอ
คุณหมอครับ
คุณพยาบาลคะวันนี้พวกเราจัดงานเทศกาลวันฮาโลวีนค่ะ
ไม่ใช่พี่ฝน
วันคริสต์มาสค่ะ
อ๋อวันนี้ไม่มีคนไข้เข้ามาเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณหมอกับคุณพยาบาลไปร่วมด้วยนะครับ
ไปด้วยกันทั้งหมดเลยนะคะ
มาทำอะไรที่เนี่ย
จอร์จมานีมาเร็วเข้าตอนนี้งานเทศกาลคริสต์มาสเริ่มแล้ว
ว่าไงครับพี่เอกพี่ฝน
นี่ไงพี่ตามหาตั้งนานแน่นึกว่าไปไหนซะอีก
ไม่ได้ไปไหนเลยครับรออยู่ครับ
นี่ไงงานเทศกาลวันคริสต์มาสเริ่มต้นแล้วล่ะ
สวยมากเลยดูดิจุดพลุแล้วยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลยพี่ฝน
ใช่แล้วที่สำคัญตอนนี้เพื่อนๆของเราก็มากันหมดเลย
เป็นไงดูฉันเต้นดิเท่เปล่าเท่เปล่า
นายเต้นเก่งมากเลยปุ๊กปิ๊ก
อยู่หน้าเวทีก็ต้องเงี้ยนะ
นายเต้นเก่งมากเลยแล้วโบไปไหนอ่ะ โบ
โบ โบอยู่ข้างหลังครับพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนนั่นไงเจอโบแล้ว
เป็นไงมั่งดูโบดิพี่ฝนโบเต้นเต็มที่เลยอะ
ใช่พี่เอกก็เก่งเหมือนกันนะตีกลองเก่งมากเลยแล้วตอนนี้งานเทศกาลวันคริสต์มาสก็เริ่มต้นสวยงาม
ดีจังเลยนะครับงานเทศกาลปีนี้ใหญ่กว่าทุกปีเลยครับผม
มีรถขบวนพาเหรดตามมาอย่างเยอะแหละ
เป็นไงฉันจัดได้สวยหรือเปล่า
นายจัดได้ดีมากเลยปุ๊กปิ๊กดูเหมือนกับว่าเพื่อนๆของเราจะมีความสุขสนุกสนานกันทุกคนแหละ
สนุกจังเลยนะคะปีนี้จัดงานวันคริสต์มาสยิ่งใหญ่จังเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะจัดงานยิ่งใหญ่สวยงามมากเลยมีรถขบวนพาเหรดด้วยนะคะเนี่ย
อาจารย์มะเหมียวน่าจะภูมิใจน่าดูเลยนะพี่ฝนนะ
ใช่งานเทศกาลสวยมากๆเลยและถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ
วันนี้พวกเราก็จะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะ
บุยบุย
บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขทุกวันจ้า
บู